คุณลำพรครับ คุณลำพรเป็นไงบ้างครับ
ฉันเวียนหัวจังเลยชา ฉันอยากกินยาหอม
ยาหอมเหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่อยากจะ ทดสอบเธอดูว่า ถ้าเผื่อฉันอยากกินอะไรแบบคนแก่ขึ้นมา เธอจะรับฉันได้หรือเปล่า
โธ่ คุณลำพรอย่าพูดเล่นแบบนี้สิครับ พักนี้ ผมเห็นคุณลำพรดูผะอืดผะอมแล้วก็เวียนหัวบ่อยๆ ให้ผมพาไปหาหมอไหมครับเดี๋ยวผมพาไป
ไม่ต้อง ฉันไม่อยากไปเพื่อให้หมอบอกว่าอาการที่ฉันเป็นอยู่เนี่ย เป็นอาการของคนที่เข้าสู่วัยทองอะสิ
คุณลำพร